อ่ะ เราเข้าเรื่องออมสินกันก่อนนะครับมาเดี๋ยวอาจารย์ให้ออมสินก่อนเดี๋ยวมันจะบางคนเขาง่วงเนาะ ก็อย่าคุยยาวๆตอนนี้หนาวครับทุกคนไม่หนาวเหมือนอาจารย์หรอกอาจารย์หนาวมากเลยดู สิบเจ็ดองศาสิบหกองศาเดี๋ยวอาจารย์กินน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ใครอยากเข้าห้อง วี พี เพียงว่าสนใจขอบคุณพี่เบญจวรรณสิบเก้าดวงขอบคุณนะครับด้วยช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยนิ่งเดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ให้ดูนะเราทวงบัลลังก์หวยไทยกันก่อนมามาเอาออมสินก่อนแคปนะครับ เอาเอา รักเสมอขอบคุณนะครับ ออมสินงวดนี้อาจารย์ให้เด่นห้านะครับ ปีที่แล้วที่อาจารย์มาทับเบิกอ่ะมันออกห้าเจ็ดเม็ดเดียวเลยนะครับทุกคนลองถ้าไทยอั้นทุกคนลองออมสินดูนะลองออมสินดูรูดก็ได้เจาะก็ได้นะครับเนาะแคปหรือยังถ้าแคปแล้วพิมพ์คำว่าออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับ ถ้าเบิกหนาวครับตอนนี้ค่ะออนอตี หนาวคักอีดีครับอาจารย์ก็ยุทธเบิกแล้วครับเนี่ย อาจารย์ทำดีที่สุดนะก็ต้องบอกว่าหวยมีเข้ามีหลุดนะครับช่วงที่ฮานอยเข้าติดๆหรือว่าลาวเข้าติดๆช่วงนั้นก็รวย ช่วงนี้มันหลุดบ้างเข้าบ้างวันนี้มันเข้าตัด ซึ่งก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับก็ อยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนไม่ไม่ไม่ได้มาแค่หวยอ่ะอยากให้ทุกคนมาด้วยความศรัทธาอยากให้ดูเรื่องราวอาจารย์อยากให้ดูสิ่งที่อาจารย์ไปช่วยคนที่เขาลำบากอ่ะ ทำไมไม่ชมตรงนั้นบ้างทำไมต้องมาจอบดูแต่ว่าหวยเข้าไหมหวยหลุดไหม พอเข้าไม่ขอบคุณพอหลุดมาด่าเนี่ยบางคนแต่ทำไมสวัสดี หกพัน คนนะครับโอ้โหฝากแคปด้วยแล้วกันฝากแชร์ด้วยนะ ทำไมไม่ดูว่าอาจารย์ไปแกน้ำท่วมแกก็ไปบ้านไฟไหม้แกก็ไป ใครเป็นอะไรที่ไหนแกก็ไปทำไมไม่ ไม่มาดูเรื่องนั้นบ้างเนาะใช่ไหมจะได้แบบถ้ามามาด้วยความศรัทธานี่แคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะหกพันกว่าคน แคปแล้วเนาะสวัสดี หกพัน คนคนเยอะมากวันนี้นะครับก็อยากให้ติดตาม ทุกอย่างที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างที่อาจารย์พาทำผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ก็อยากทำบุญอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนอาจารย์เพียงแต่ขาดทุนทรัพย์ซึ่งตอนอาจารย์ยากจนอาจารย์ยังไม่รวยเนี่ย ให้หวยไทยก่อน ตาไล่ได้เลยนี่ ผีกินซีน <laughs> อ่ะเอาหวยไทยกันครับ อ๋อน่าใสมากอาจารย์ใช้ครีมดีครีมถูกครับครีมชุดอาจารย์ไปหาหมอหมด สามสี่ แสนเชื่อไหมไม่หาย มันใช้ครีมชุดละหกร้อยสี่สิบหายนะครับ แอดไลน์ไปพิมพ์สนใจแอดไลน์ไปก็ไปถามเรื่องครีมก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ที่อาจารย์ซื้อกับเขามาให้แล้วก็ไปหาอุดหนุนกับข้าเจ้าเอาโลดอืมอาจารย์ไม่ได้ขายนะไม่ใช่ครีมอาจารย์นะครับ ผู้หญิงอ่ะใครอยากหน้าใสอยากสวยก็ลองดูนะครับถ้าเชื่ออาจารย์นะ พี่หญิงปูดาวห้าสิบดวงขอบคุณนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ยังยืนยันว่าเด่นเด่นหก นะครับเม็ดเดียวหกสามสามหกนะครับหกสามหกเจ็ด เจ็ดสาม หกสองหกหนึ่งหกศูนย์ อย่าไปถ่ายคลิปคืออยู่วังน้ำเขียวเด้ออ <laughs> หยอก <laughs> บ่แม่นอบ่คนในคลิปน่ะ น่าจะเป็นอได้หน่อยคลิปน่ะ <laughs> ข่อยขี่รถบ้านไปข่อยเลยไปถ่ายคลิปมือนั้น <laughs> พี่จารุณีดาวสามสิบห้าดวงขอบคุณนะครับ บ่น่าเฮ็ดคลิปหลุดเลยว่าโอ้ยผ่านแฮง นะกระเจ้ามีสันเขื่อนเฮาในรถบ้านนั่นแหละ อย่าได้เว้าเล่นนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาสิมาจับผมเด้ <laughs> พรีเซนเตอร์ครีมก็มาอยากทำเองอยู่นะครับครีมไม่ใช่ของอาจารย์หรอกอาจารย์ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเอามาทำเองอยู่ซื้อสูตรทำเองเลย ขอบคุณอาจารย์นะสาธุบังบังโอ้อันนี้คนนี้ดูตั้งแต่แรกเลย ชอบตัวไหนครับเนี่ย ไม่แสบครับครีมไม่แสบมีกลิ่นนิดๆแต่ว่าไม่แสบ แคปยังแคปแล้วรอธูปปู่อ่ะพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะขอบคุณครับให้หน่อยเออนี่น่ารัก พี่นาริยาเนี่ยแกรู้เลยแกพิมพ์รัดเลย ดูด้วยคลิปอะไร <laughs> อ๋อดูจนจบไม่ใช่ไม่เคยดู สนใจครีมพี่พี่วิไลพรพี่พี่พิมพ์คำว่าสนใจและแอดไลน์ผมมาเบอร์ห้องพักห้องพักของยังวะเนี่ย A A ศูนย์หนึ่ง
ท็อปวิวศูนย์ศูนย์สองว่ะ
ศูนย์สองป่ะ
ท็อปวิวหนึ่ง เลขหนึ่งอย่างเดียว
เด่นหนึ่งเลยห้องอ่ะศูนย์หนึ่ง พิมพ์สนใจและแอดมาครับก็ไปบอกอ่าเขาว่าครีมบอกว่าครีมสนใจครีมอย่างเงี้ยก็ได้ ใครอยากเข้าห้องวีนะครับ ชุดปู่เวทนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือทุนน้อยไปบูชาธูปธูปชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือไม่ต้องไปบูชาอยู่หน้าเพจได้ฟรีนะครับใครอยากละ เดี๋ยวดูเลขธูปกันเลยครับอ่ะแคปเลขธูปนะครับออกไปเน็ต อ.น๊อตหล่อเสมอ ถ้าถ้าไม่เสมอเนี่ยคือมันจะไม่เท่ากันใช่ไหม อ่ะดูเลขธูปครับ มากมดค่ะอ๋อนี่แล้วมาคืออาจารย์อาจารย์ชื่อเหมือนรถแล้วอาจารย์ อันหกสามอาจารย์ค่อยมาซื้อเยอะกว่าเพื่อน อ่ะเลขธูปนะครับเลขธูปรอคักมือนีนาไซคัก ครีมดีดีครับ ต้องเอาไปใส่เบิงนะบ่ได้ขายหรอกเพราะบ่แม่นของเจ้าของบ่ได้เงินน้ำเขาได้นี่ นะครับอะไรดีก็อยากแนะนำให้ลูกศิษย์หมดแหละเหมือนเลขดีนี่แหละ พรุ่งนี้ขอกรีดนะครับ ชอบหกสามเจ็ดแต่ก็ชอบออนอตมากกว่าเนี่ย ไทยสีเกียรติไทยร้อยเอ็ดคือเว่าดีแต่เนาะบาทที่เนี่ย เจ็ด เก้าเก้าอาจจะแปลให้ฟังนะครับทุกคน มาค้นได้บ่ออกเบ้ยแถมเขาให้หาสอบครับ <laughs> นะครับใครยังไม่มีภาระเราพร้อมเป็นภาระนะนะ อ่ะ จะพูดให้ฟังนะครับเจ็ดเก้าเก้า มันแปลได้เหมือนงวดก่อนงวดก่อนมันแปดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม เรื่องฝ้าช่วยได้ครับพี่พี่บุญส่งแต่ก็ค่อยๆจางนะอาจารย์ก็มีคือเก้าสองตัวก็เลยเจ็ดเก้าสองก็ได้ เจ็ดเก้าเก้าก็ได้เจ็ดเก้าสองก็ได้ เจ็ดเก้าหกก็ได้เพราะว่าอะไรเนี่ย มันกลับหัวได้ แต่ว่าถ้าถ้ามันเยอะซื้อเลยเจ็ดเก้าเนี่ยกันเจ็ดหกไว้ เก้าเก้าก็ติดไว้ก็ได้มันไม่ได้กลับหรอกเก้าเก้าอืม แต่ว่าเนี่ยมันเป็นเจ็ดเก้าสองก็ได้เหมือนงวดก่อนปู่ให้แปดศูนย์ศูนย์ ก็เนี่ยยังว่าเป็นตาหัก <laughs> งวดก่อนปู่ให้แปดศูนย์ศูนย์อาจารย์แปลให้แปดศูนย์สองเพราะอะไรมีศูนย์อยู่สองตัวเลขออกอะไร เลขออกศูนย์สองฉะนั้น ระวังตรงนี้เลย เจ็ดเนี่ยพี่คนนี้พูดถูกครับเจ็ดหกเจ็ดเก้าเก้าสอง แล้วก็เก้าเก้า อ่ะแปลเลยผมแปลเลย เจ็ดเก้า เจ็ดหก แล้วก็เก้าสองด้วยตรงนี้เก้าสองอยากได้ครีมกับออนอตพี่พิมพ์สนใจแล้วอ่าไปถามแอดมินว่าอยากได้ครีมเดี๋ยวเขาส่งให้ส่งไลน์บูชาครีมให้ เนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้เก้าเก้าเก้าอาจจะเป็นเก้าสองตัวก็ได้ก็เป็นเจ็ดเก้าสองก็ได้เจ็ดเก้าเก้าตัดเล่นงวดก่อนมันแปดศูนย์ศูนย์ก็ออกศูนย์สองไง อาจจะออกเก้าสองก็ได้อืม ใช่ไหม อืมเห็นไหมอันนี้แปลแปลให้ฟังนะแปลให้ฟังเฉยๆถ้ามันเยอะก็ชอบตัวไหนก็ซื้ออย่าไปซื้อทุกตัวล่ะ คืออาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางนะอาจารย์ไม่รู้ออกตัวไหนอาจารย์ก็เลยแปลไปงั้นแหละ เพราะว่าอาจารย์ดักไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะมองเป็นเจ็ดหกเก้าใช่บ่อาจารย์ซูมก่อนนี่นี่ซูมให้ดู สนใจครีมพี่วิไลวันพี่พิมพ์คำว่าสนใจและ add ไลน์มาพี่ add ไลน์มาแล้วมาบอกในไลน์ว่าครีมหกร้อยสี่สิบมันจะได้สองปุกเอาไปทาดู แล้วตอนเช้าให้ทากันแดดด้วยอืม เนี่ยมันจะเป็นครีมแบบนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูผมพกมาด้วยอยู่
ได้เฮ็ดแบรนด์ขายอยู่ดอก ใช่ปะ